เฮ้ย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 นี่นี่นี่
ก็เลย ให้มันเป็นงานปลูกไก่ วันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้สอง
โน่นชุด
บอกนี้ก่อน
อ่ะเหรอ อ่ะตรงนี้กี่เหรอ
และจะมาขอบูชาองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาคแล้วจะมาขอบูชาต้นมะพร้าวศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นเป็นคดเป็นวงเราจะมาทำพิธีการรับฝันและสู่ฝัน แล้ววันนี้ได้จัดทำผลหมากรากไม้และพานครูมาต้อนรับและสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระทันตาอวิคิตจิตาพริตังพนันตุตริเควิมาเนทีเปนะเทยคาเมตะลุวนาคาเนเคหะวันตุดวงใจดวงวิญญาณขององค์ปู่ภุชงค์นาคราชหรือสายยานาคราชที่มาสิงสถิตอยู่อย่างต้นมะพร้าวนะ ชาลิติ
ดูกระรอกมันกินอย่างคนมันไม่ฟันเลย นี่ทีนี้ปอกเล่นเลย เฮ้ยน้าเราแข่งกันรุ่นนี้ไง เดินมากินลูกอม
757 79 75 797 97กับ75ดูได้เลยนะ57 797 2ตัวก็97กับ75บ้านเลขที่เท่าไหร่ที่นี่
75
75ด้วย
เรื่อง
มีเกิด เป็นวันดีเลิกงามยามดี
เ
เชิญพ่อปู่ วันนี้มาเอาดอกไม้แล้วนะ
สามังกาติลูก
ไหนๆบารมีจะนะได้ช่วยกันสร้างบุญสร้างบารมีสร้างวัด
ตรงเลยนะ
วันนี้ก็ทำรับรองปู่รับรองย่า
ก็กูให้แล้วพวกมึงมองไม่ออกกันเหรอเอาที่ต้นปูนั่นแหละลูก นั่นแหละ
แล้วจะรู้ไหมล่ะ
เออ กูมาให้รู้กูมาให้เห็นแล้ว
บอกตรงๆเลยก็ได้
ก้าวลงล่าง
เฮ้ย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 นี่นี่นี่ ยักหน้าดิใช่ไหม
01หรือ10
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
020
อือหือ
020ไงปู่
ดูเองไง
ปู่จับชนอะ
เอาไม่ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว นั่นน่ะศูนย์น่ะ
06หรือ01 0ได้แล้วล่ะ มี0มี6 09
บอกให้ดูที่ต้น
ต้นโน่นไม่ใช่ดูที่การ